ลูก สมมุติว่าอ่ะแม่จะวางไว้แปะอย่างนี้
อยาก
แล้วต้าก็เอาชุดไปแต่งให้เขา
นี่ไงชุด
อยากให้เขาใส่ชุดอะไร เพราะตอนนี้เขาใส่แค่เสื้อชั้นในใช่ไหม แล้วก็แตะแปะให้ตรงคอ อ่า ประมาณนี้ค่ะลูก อืม
อันนี้
ให้ให้ก้นมันตรงกันอะไรอย่างเงี้ย แปะไปเลย โอเค
ต่อไปรองเท้า
อ๋อมีรองเท้าด้วย อืม พอดีเลยเนาะ อ่าลองเล่นดู
อย่าว่า
รองเท้าคนละสีได้ไหม
มันต้องเหมือนกันสิ
อ่า ใช่ใช่ถูกต้อง
มันเป็นรองเท้าที่ที่มัน
อ๋อตกแต่ง
เฮ้ย อันนี้ก็อ้าวมีคนอีกคนหนึ่งหนูอยากทำอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
ได้ไหม
แปะไปแล้วแกะออกได้ไหม
ได้ ก็ใส่ชุดติด
ก็ได้อยู่นะ โอเค อ่าลองดู
สวยอ่ะ อ่า อันนี้ด้วย อ้าวลืมลืมแปะมงกุฎให้คนนี้
<laughs>
ให้สีชมพู
มีมงกุฎอีกต่างหากอืม
แปะ
เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ
ใช่
น้องอยากเล่นไงลูก
พี่เจ้าหญิงเล่นไม่เป็น
<laughs>
มันต้องแปะ
อ๋อเหรอคะ
นี่เอาเขาไปเดินสถาน
นี่เขาใส่ชุดหรือยังลูก
เขาใส่ชุดแล้ว
คนนี้หนูแปะชุดไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
นึกว่าเขามีชุดมาคนนี้ แปะก่อนก็ได้เนอะ
แต่เราก็เปลี่ยนแต่แต่ว่า
น่าจะเปลี่ยนได้ มีกี่ชุดอะขอมามาดูหน่อยนะ
เออหรือเราต้องติดโบด้วย
นี่ชุดนี้สวยนะ ชุดนี้ก็สวย คล้ายๆจินนี่เลยกางเกงอะ มันมีกากเพชรระยิบระยับด้วยนะคะ แถม มีมีมีเครื่องประดับด้วย
เรียก แปะ
คนนี้แต่งโบ โอเค
นี่หนูอยากเปลี่ยนชุดให้คนเนี้ย
อ่าฮะ
อ่าเอามงกุฎออกกัน
อ๋อ เป็นหรือว่าไม่แต่ไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะ มีรองเท้าสีฟ้าฟ้าด้วย <laughs> นี่ต้าแต่งชุดเหมือนที่เขาแปะเลยนะเนี่ย
เอาชุดออก
อืม แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหม เสียงดังจังลูก หัวเราะอะไร มันตลกตรงไหน รองเท้าติดมาด้วยไงคะแม่ช่วยแกะอ่ะเก็บ แล้วเราแปะรองเท้าไว้นะคะ เอาชุดไหนดีนะอุ้ยชุดนี้ชุดนี้ไหม
หนูเลือก ไม่เอา
นางฟ้า นางฟ้า
หนูเลือกเอ
อ่ะหนูเลือกเ
ง เอาคนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาคนนี้โอเค อืมเอาชุดนี้ ไม่เอาดีกว่า
อืม
อยากเอาชุดนี้แล้วกัน
อืม
ที่มันต่อกันเป็นแบบนี้ไง
อ๋อใช่นี่มันสโนไวท์นะ
ใช่อ๋อหนูแปะไม่ตรง
<laughs>
อ่ะเอาไว้เอาไว้
ตอนเด็กๆแม่เล่นนะแต่มันเป็นตุ๊กตากระดาษไม่ได้แปะสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ อ่า ตรงเอวไงลูกลงมาหน่อยก็ได้ค่ะ
เขา ชุด
โอเคมันเกยกันหน่อยอะลูกมันต้องลงอีกนิดอะมันจะเรียบร้อยอะมันเกยกันอยู่
รองเท้า แต่รองเท้ามันไม่มีอ่ะ
อ่ะลองดู
รองเท้า
ก็เอาเป็นเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันลูก
ไปแย่งของชิมิบก เอาโบเก็บ แล้วก็เอาชุดอากกัน
เอ้า ใจเย็นๆลูกไม่ต้อง
ติดตัว
ลูก นี่ไงชุดเขา
แล้วตรงนี้ติดตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนว่างอ่ะมันเอามาจากตรงไหน
นี่ ไม่รู้หนูจะไม่อยู่
มาช่วย ให้มันพอดีพอดี
และขอละเอารองเท้า
รองเท้าก็ต้องเอาออกเหรอคะ
ใช่ ไม่อยากมาจะซ้ำรองเท้าเอาชุดไหนให้เขาดี
ชุดไหนดีนะ
ชุดนี้ละกัน ชุดนี้
นี่ สีม่วง
มันเหมือนลาพันเซลอะ แต่ผมเขาไม่ได้เป็นลาพันเซลไง
แต่เขา มีบ้านอยู่สามหลังนะเนี่ยฉาก
แต่มันเป็นบ้านปลอม
อือหือมันเป็นฉากค่ะลูก
ลืมแปะไว้ตรงนี้
แต่เขาไปตรงอื่นได้ไหมป๊อกป๊อกป๊อก
เออมันยังไม่มีรองเท้า
สวัสดีจ้า
แปะแปะแปะไปเถอะ
ใช่
คนนี้ได้
อุ๊ยฉันหนาวแล้ว เปลี่ยนเสื้อฉันบ่อยจังเลย
ทำไม
<laughs>
อะก็หนูอยากเปลี่ยนชุดได้ค่ะ
เออตอนเด็กๆอ่ะแม่นึกออกแล้วเขาเรียกว่าตุ๊กตากระดาษ อันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาสติกเกอร์มั้ง
อ่าเอาชุดนี้
สนุกเลยค่ะสนุก
ไม่เอาดีกว่า
เอาไม่เอาดีกว่า ทำไมอ่ะ
เอาชุดไหนดีนะ
อ่ะอ่ะโอเคเลือกไปเลือกไปสนุกชอบไหมคะ
เจ้า
ชอบแค่ไหน
มาก มากเลย
<laughs> มากเลย